ความซื่อสัตย์สุจริตนี้คือไม่โกง คือไม่คอร์รัปชัน คือไม่ขโมยไม่ทุจริตนี่ก็พูดได้ง่ายๆ แต่ปฏิบัติได้หรือเปล่า เพราะบางอย่างมันไม่ใช่ขโมยบางอย่างไม่ใช่คอร์รัปชันบางอย่างไม่ใช่ทุจริต แต่ว่าเป็นการทำให้คนอื่นเขาทุจริตได้พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณศาลาดุสิดาลัย 4 ธันวาคม 2521 โครงการโรงเรียนสุจริตเกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ 3 พ.ศ. 2560 ถึง 2564 โดยดำเนินงานผ่านโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ซึ่งให้ความสำคัญกับการปลูกฝังจิตสำนึก คุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นการลงทุนด้านป้องกันระยะยาว โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์ สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตเริ่มตั้งแต่การสร้างกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมผ่านโรงเรียนสุจริตเพื่อสร้างวัฒนธรรม ต่อต้านการทุจริตปรับฐานความคิดให้สามารถแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมพร้อมทั้งปลูกฝังความมีวินัยซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียงและมีจิตสาธารณะให้เด็กและเยาวชนได้เติบใหญ่เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพมีความเสียสละเพื่อส่วนรวมนอกจากนี้ยังต้องมีการเสริมพลังการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับและต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบควบคู่กันไป สำหรับการดำเนินการโครงการโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนบ้านประชาสามัคคีในปีการศึกษาที่ผ่านมาได้ดำเนินการเป็นขั้นตอนดังนี้ 1. การสร้างความตระหนักให้นักเรียนผู้ปกครองรวมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านประชาสามัคคีได้จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงที่มาของโครงการ เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนสุจริตในสถานศึกษา 2. การประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาทางคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนได้ร่วมประชุมเพื่อวางแผนงานดำเนินการกิจกรรมโครงการ มีการจัดแบ่งหน้าที่การดำเนินงานโครงการให้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ 3. การศึกษาหลักสูตรต้านทุจริตผู้บริหารและคณะครูได้ศึกษาแนวทางการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริต โดยแจกเอกสารคู่มือแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนสุจริตที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้จัดทำและเผยแพร่ 3. การจัดการเรียนการสอนต้านสุจริตทางโรงเรียนได้ปรับหลักสูตรสถานศึกษา โดยนำหลักสูตรโรงเรียนสุจริตเข้ามาแทรกบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ คุณครูประจำวิชาได้จัดทำแผนการเรียนรู้ โดยสอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมตามตัวชี้วัดของช่วงชั้นการศึกษา 5. กิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริมนอกจากการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้ว ยังมีกิจกรรมทางโรงเรียนที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมและค่านิยมอันดีต่อวัฒนธรรมไทยอีกด้วย 6. การวัดผลประเมินผล ในการดำเนินกิจกรรมโครงการสุจริต ทางผู้บริหารได้มีการนิเทศติดตามประเมินผล คอยสอบถามเรื่องปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วงการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริตในสถานศึกษา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองในทางที่ดี แต่ทั้งนี้การดำเนินงานอาจมีปัญหาและอุปสรรคอยู่บ้าง ซึ่งทางโรงเรียนจะนำผลที่ได้รับนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อยอดให้การดำเนินงานโครงการโรงเรียนสุจริตประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นต่อไป
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พ ครั้งเราทุกคนได้เรียนรู้ แต่เป็นสายน้ำไหลไปทุกแห่งได้เชิดชู ได้เรียนรู้และเข้าใจในวิชาของชีวิต โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
เมื่อเวลาผ่าน อาจเข้าใจโลกแห่งความจริง